วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันดีของพวกเราชาวคนไทยนะครับที่ได้มางานคนไทยฟันดีสดุดีสมเด็จย่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทปาล์มเมดอินดัสทรีประเทศไทยแล้วก็บริษัท พี เอ ที เนี่ยจริงๆเริ่มทำโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นๆนะครับแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยความภาคภูมิใจของบริษัทเราคือว่าเราได้ได้รับแปรงติดดาวทั้งหมดสิบหกรุ่นนะครับถือว่าน่าจะมากที่สุดในบรรดาผู้ผลิตทั้งหมดนะครับจริงๆเรามีความภูมิใจในความเป็นของคนไทยแบรนด์คนไทยนะครับเพราะของเราเนี่ยของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโรงงานผลิตอยู่ที่ประเทศไทยและเราก็ใช้วัสดุที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีที่เราคัดสรรมานะครับให้กับให้กับ คนไทยทุกคนที่ได้ใช้แปรงครับจริงๆแล้วเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับถ้าอย่างสังเกตว่าถ้าเราได้เข้าไปในช็อปที่เป็นในในส่วนของ Modern Trade หรือว่า Hyper Market เนี่ยเราจะเห็นว่าแปรงของเราเนี่ยมันจะมีด้ามที่รูปแบบที่สวยๆอยู่มาตลอดเวลานะครับในในทั้งหมดสี่รุ่นที่เราวางขายที่วัตสันหรือว่า เดอะมอลล์โฮมเฟสมาร์ทนะครับครับต้องถือว่าเป็นความโชคดีของเราถือว่ากระทบน้อยมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการวางแผนกับผู้บริหารมาตั้งแต่ต้นนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อเราคาดการณ์ในเรื่องของการขายเราประมาณได้ทุกปีในก่อนโควิดนี้ถือว่าเราได้ทำการบ้านไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับพอพอเริ่มเกิดโควิดในระยะต้นๆเนี่ยเราได้ทำการสั่งสินค้าเข้ามาที่บริษัทไว้เราก็ถือถือว่าในช่วงโควิดเนี่ยเรามีสินค้าถือว่ามากเพียงพอในการขายให้กับผู้บริโภคทุกทุก channel ครับ
เรียกได้ว่าเรามีการวาง แผนการตลาดไว้ล่วงหน้า
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับเรามีการวางแผนการตลาดล่วงหน้าไว้ไว้อย่างอ่าครบถ้วนและอย่างในปีนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะทำการตลาดอยู่ในส่วนของภูมิภาคที่เป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่ว่าในอนาคตตั้งแต่ปี หกสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเรามองว่ากลุ่มลูกค้าของเราหลักๆเนี่ยเราอยากให้เขาได้ใช้แปรงที่มีที่เป็นของดีและมีคุณภาพของปาล์มเมดเราก็เลยออกไปบุกตลาดที่ต่างจังหวัดตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำแล้วในภาคตะวันออกถือว่าเราไปปักหมุดที่นั่นได้แล้วครับ เราเริ่มมาจากออฟไลน์นะครับแต่เราก็จะไม่ไม่ไม่ได้มองข้ามออนไลน์เพราะเรามองว่าเดี๋ยวนี้สื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเข้าถึงเข้าถึงและเข้าเร็วกับกับกลุ่มทุกกลุ่มเป้าหมายตอนนี้เนี่ยในงานในงานหลังบ้านของเราเนี่ยเราก็จะกำลังพัฒนาในเรื่องของทีมในเรื่องของ Business Development เนี่ยมาดูในเรื่องของที่เป็นออนไลน์ Channel เพิ่มเติมครับก้าวต่อไปของปาล์มเมดต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตลาดที่อยู่ในกลุ่มของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราถือว่าเราเราได้เข้าทุกๆ channel แล้วนะครับต่อไปเนี่ยอย่างที่เราได้วางแผนกับทางท่านผู้บริหารนะครับเราได้วางแผนว่าในปี หกสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเราจะ เรียกว่าปักหมุดดีกว่านะฮะปักหมุดในทุกๆจังหวัดของประเทศไทยให้ได้นะครับโดยที่เป็นร้านค้าส่งขนาดใหญ่แล้วก็ในปีปลายปลายปี หกสี่ หรือว่าปี หกห้า เนี่ยเราจะไปกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับเริ่มแรกก็เป็นลูกค้าค้าเก่าเดิมที่อยู่ที่เวียงจันทร์นะฮะแล้วก็อาจจะต่อไปที่เวียดนามครับต้องต้องขอเรียนเชิญทุกคนนะครับว่าต้องเราบอกว่าปาล์มเมดนะครับเป็นเป็นความภาคภูมิใจภาคภูมิใจของบริษัทเรานะครับที่เราเป็นคนไทยที่เราผลิตแปรงที่ดีมีคุณภาพนะครับเราเราใช้วัสดุอย่างดีนะครับในการมาผลิตใช้ขนแปรงที่เป็นไนลอนที่อ่อนนุ่มและที่สำคัญคือในเรื่องของเอ่อ Think Green Go Green เนี่ยเราร่วมเอ่อทำตาม สิ่งที่นาซาเขาแจ้งไว้ว่าให้ช่วยกันปลูกต้นไม้หรือว่าเรื่องของลดโลกร้อนนะครับเราก็มีการใช้ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราลดของการใช้พลาสติกที่เป็นพลาสติกที่เป็นฐานในการตั้งแปรงนะโดยใช้มาเป็นกล่องกระดาษแทนนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถลดปริมาณของการใช้พลาสติกในในการผลิตต่อครั้งเนี่ยได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับแล้วก็ลดการใช้สติกเกอร์ได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเราคิดว่าถ้าปาล์มเมดของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนแรกที่ได้ดำเนินการในการอนุรักษ์เรื่องของ Go Green Think Green แล้วเนี่ยเราคิดว่าต่อๆไปเนี่ยเราจะสามารถสร้างปลูกจิตสำนึกให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กนะครับรุ่นลูกหรือว่ารุ่นผู้ใหญ่เราให้ให้มาหันมารณรงค์แล้วก็ช่วยกันรักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นครับ